สงครามกลางเมืองยูโกสลาเวีย ยูโกสลาเวียเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บริเวณตะวันออกของคาบสมุทรบอลข่าน ประกอบไปด้วย 6 รัฐคือสโลวีเนีย โครเอเชีย บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา มาซิโดเนีย มอนเตเนโกร และเซอร์เบีย มีเมืองหลวงคือกรุงเบลเกรด เป็นประเทศดาวรุ่งในสมัยของผู้นำโยซิป บรอสติโต เป็นประเทศที่เคยเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติถึง2 ครั้ง คือโอลิมปิกฤดูหนาวที่เซราเยโว และฟุตบอลชิงแชมป์ชาติยุโรป แต่เมื่อติโต้ถึงแก่อสัญกรรมชะตาชีวิตของประเทศนี้ก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เนื่องด้วยโดยพื้นฐานเดิมยูโกสลาเวียถือเป็นประเทศหลากหลายชาติพันธุ์ ภาษาและศาสนา ทำให้รัฐต่างๆมีแนวคิดชาตินิยมและต้องการประกาศอิสรภาพจากยูโกสลาเวีย และเมื่อเจอกับปัญหาเศรษฐกิจมันก็ได้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่นำไปสู่สงครามกลางเมือง สโลวีเนียเป็นรัฐแรกที่ประกาศอิสรภาพจากยูโกสลาเวียได้สำเร็จ ตามด้วยโครเอเชีย แต่เนื่องด้วยโครเอเชียมีพื้นที่ติดกับเซอร์เบีย และมีพลเมืองชาวเซอร์เบียอาศัยอยู่ในพื้นที่ จึงเกิดการต่อสู้เพื่อประกาศอิสรภาพจากยูโกสลาเวียที่มีรัฐเซอร์เบียเป็นผู้คุมอำนาจทางการเมือง ในที่สุดโครเอเชียก็สามารถแยกตัวออกมาได้เนื่องจากมีการเจรจาสงบศึกที่มีสหภาพยุโรปเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย ต่อมาคือมาซิโดเนียซึ่งถือโอกาสในช่วงที่เซอร์เบียส่งกองกำลังไปสู้รบกับโครเอเชียในการแยกตัวออกมาได้สำเร็จเนื่องด้วยเซอร์เบียมีกองกำลังไม่มากพอที่จะเข้าไปยึดมาซิโดเนีย บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาก็ได้มีการแยกตัวออกจากยูโกสลาเวียแต่ไม่ง่ายอย่างรัฐอื่น เพราะกองทัพของเซอร์เบียและกองทัพชาวเซอร์เบียที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา และได้มีการสังหารกลุ่มชาวบอสนีแอกซึ่งเป็นชนชาติฝรั่งผิวขาวที่นับถือศาสนาอิสลามที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา อย่างเป็นผักเป็นปลา โดยสงครามระหว่างเซอร์เบียและบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาในครั้งนี้ถือเป็นสงครามที่รุนแรงที่สุดของสงครามกลางเมืองยูโกสลาเวีย เมื่อเหตุการณ์บานปลายองค์กรนาโต้จึงได้มีการส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดในเซอร์เบียเพื่อหยุดความบ้าระห่ำในที่สุดก็ได้มีการเจรจาเพื่อหยุดสงครามโดยมีองค์กรนาโต้เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย เหตุการณ์จึงสงบลงและบอสเนียก็ได้แยกออกเป็นอิสระ